อคะแนนครับ ใจจริงอยากให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย85 คะแน
85 ค่ะ
น ขอคะแนนครับ เอาละครับ ต้องบอกว่าทำได้ดีจริงๆนะฮะ เห็นถึงความตั้งใจ คะแนนที่ออกคือ 95 คะแนน 95 คะแนน ขอคะแนนครับ ต้องบอกว่าวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีมากจริงๆนะฮะ และคะแนนที่ออกคือ 94 คะแน
94 ค่ะ
น